แต่ว่าน้องก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเพราะว่ากำลังใจเยอะมากๆเลยอ่ะการแชร์เป็นพันเลยที่เห็นน่ะ พี่ยังนึกถึงหมาตัวอื่นนะอยากให้เขาได้กลับบ้านเนาะ ขอบคุณจริงๆ ก็ถ้าไม่มี ถ้าถ้าไม่มีพลังโซเชียลนะพี่คงไม่ได้เขาคืน นะขอบคุณนะคะขอบคุณที่สุดเลยอ่ะ
เจอเจ้าของแล้วไป
โอ้ ไม่เราเห็นมันวิ่งอยู่ตั้งนานแล้วนะพี่
มองเจ้าของมันอ่ะรถมามันมอง
ดีใจมากเลย
โอ้ดีใจว่า เป็นไง
หนูเจอแล้วพี่เขาเห็น
เหรอแล้วแล้วหนูให้ให้รางวัล
ไม่เอาไม่เอา
ดีใจดีใจ
ขอบคุณมากเลย
เพราะว่าหนูเห็นมันวิ่งเกาะกลางตั้งนานแล้วพี่เออแล้วแล้ววันนี้มันตัดสินใจลงมาไง
เออช่วยไปลงขอบคุณให้พี่ทีนะ ก็คือว่าเออน้องที่เขาขายรองเท้าอยู่ที่เออเออเมเจอร์รังสิตนะคะ เขาเขาเห็นน้องหมาน่ะข้ามสะพานมาน่าจะเป็นสะพานลอยหรืออะไรสักอย่างข้ามสะพานมาแล้วเขาก็มองว่าน่าจะเป็นหมาหลงหรืออะไรสักอย่างเขาก็เลยซื้อซื้อนมซื้ออาหารให้กิน แล้วเขาก็บอกบอกว่าเห็นน้องอ่ะมองรถตลอดเลยรถที่วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยคือเหมือนคงคงคงรอใครมารับอย่างเงี้ยมองตลอดเลยแล้วนี่ก็มีน้องไลน์แมนนะคะเขาเขาไปจอดรถแถวนั้น แล้วเขาก็บอกบอกว่าเออพี่หมาตัวเนี้ยเหมือนมีคนตามหาอยู่นะผมเห็นในในใน ในทีวีหรือในในออนไลน์อะไรสักอย่างเนี่ยจ้ะ แล้วเขาก็ลงคงเข้าไปดูอะค่ะ แล้วเขาก็โทรแจ้งพี่แต่ตลอดเวลาพี่หลงทางเพราะว่าพี่ไปตามแถวรังสิตเพราะว่าเจอที่เขาพาลงคูคตใช่ไหมคะพี่ก็ตามแถวคูคตตามตอกซอกซอยปิยนนท์เริ่มตั้งแต่คลองหนึ่งคลองอะไรเงี้ยไล่ไปอย่างเงี้ยคือเราไปผิดผิดทางเราถึงไม่เจอค่ะ แต่ว่าน้องก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเพราะว่ากำลังใจเยอะมากๆเลยอ่ะการแชร์เป็นพันเลยที่เห็นน่ะ พี่ยังนึกถึงหมาตัวอื่นเนาะอยากให้เขาได้กลับบ้านเนาะ ขอบคุณจริงๆ ก็ ถ้าไม่มี ถ้าถ้าไม่มีพลังโซเชียลนะพี่คงไม่ได้เขาคืน นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยอ่ะ พี่จะดูแลน้องให้ให้ดีกว่าเดิม พี่พี่จะอาบปกติเขาจะมีป้ายห้อยคอ แต่ว่าบางทีอาบน้ำอะไรแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากใส่แต่ต่อไปนี้พี่ว่าพี่จะต้องใส่ให้เขาเป็นแบบ ติดตัวตลอดแล้วแหละนะคะ
ไม่เราเห็นมันวิ่งอยู่ตั้งนานแล้วไงพี่